กศน.อำเภอสหัสขันธ์ขอรายงานผลการนิเทศภายในสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ดังนี้ค่ะ กศน.อำเภอสหัสขันธ์ภายใต้การบริหารงานของนายคำตันถิ่นช่วง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอสหัสขันธ์ งานตามนโยบายเร่งด่วน กิจกรรมไว้โซน กศน.ปลอดภัยไร้สารเสพติด ดำเนินกิจกรรมไว้โซนสถานศึกษากศน.ปลอดสารเสพติด โดยมีกิจกรรมกล่าวปฏิญาณตน เพื่อประกาศเจตนารมณ์ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด พิธีมอบธงไว้โซน ให้แก่ผู้แทนนักศึกษาทั้ง 8 ตำบล และเดินรณรงค์กิจกรรมไว้โซนสถานศึกษากศน.ปลอดสารเสพติด ดำเนินการตามแผนยุทธการฟ้าแดดสงยาง ระดมกวาดล้างยาเสพติดจังหวัดกาฬสินธุ์สู่ชุมชน มั่นคง ประจำปีพุทธศักราช 2566 โดยได้ดำเนินการตรวจหาสารเสพติดในปัสสาวะ ข้าราชการ พนักงาน ลูกจ้าง ในสังกัดทุกราย ร่วมพิธีเปิดกิจกรรมการแข่งขันกีฬา ส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดกาฬสินธุ์ โดยมีนางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม พร้อมทั้งมอบนโยบายและเปิดกิจกรรมไวท์โซน โครงการสถานศึกษาปลอดสารเสพติด โครงการสถานศึกษาปลอดสารเสพติด และอบายมุข และกิจกรรมมอบธงไวท์โซน เข้าร่วมการแข่งขันกีฬากศน.กาฬสินธุ์เกม ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 กศน.อำเภอสหัสขันธ์ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ณ สนามกีฬากลาง อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ การสร้างนวัตกรรมและผลิตสื่อการสอนในทศวรรษที่ 21 เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ การสร้างนวัตกรรมและผลิตสื่อการสอนในทศวรรษที่ 21 ณ หอประชุมบูรพา สำนักงานกศน.จังหวัดกาฬสินธุ์ โครงการพัฒนาหลักสูตรอาชีพระยะสั้น เน้น New Skill Up Skill พัฒนาหลักสูตรร่วมกับสำนักงานกศน.จังหวัดกาฬสินธุ์ โดยเน้นการนำหลักสูตรในระบบ C-Smart มาใช้ในกิจกรรมหลักสูตรอาชีพ โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาเว็บไซต์สำหรับสถานศึกษา กศน.กาฬสินธุ์ เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาเว็บไซต์สำหรับสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ณ หอประชุมบูรพา สำนักงานกศน.จังหวัดกาฬสินธุ์ การศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ดำเนินการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบพบกลุ่มและออนไลน์ ในพื้นที่กศน.ทั้ง 8 แห่ง การจัดการศึกษาต่อเนื่อง การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน 1 อำเภอ 1 อาชีพ หลักสูตรการทอผ้าพื้นเมือง จำนวน 1 กลุ่ม ชั้นเรียนวิชาชีพ 31 ชั่วโมงขึ้นไป การทอผ้าพื้นเมือง 3 กลุ่ม การแปรรูปผลิตภัณฑ์จากเสื่อกก จำนวน 1 กลุ่ม กลุ่มสนใจไม่เกิน 30 ชั่วโมง การขยายพันธุ์พืชจำนวน 9 กลุ่ม การทำถุงจำนวน 9 กลุ่ม การทำพรมเช็ดเท้าจำนวน 10 กลุ่ม การแปรรูปสมุนไพรจำนวน 2 กลุ่ม การทำเครื่องดื่มน้ำชงน้ำชากาแฟจำนวน 4 กลุ่ม การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการขยะ กศน.อำเภอสหัสขันธ์ การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการกฎหมายน่ารู้คู่ประชาชน กศน.อำเภอสหัสขันธ์ การจัดการศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และเกษตรทฤษฎีใหม่ โครงการการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การจัดการศึกษาตามอัธยาศัย โครงการส่งเสริมและพัฒนาอาสาสมัครกศน.โครงการกศน.ตำบล 5D พรีเมียม และกศน.ตำบลพรีเมียมพลัส ดำเนินการโครงการกศน.ตำบล 5D พรีเมียม กศน.อำเภอสหัสขันธ์ 3 แห่ง และกศน.ตำบลพรีเมียมพลัส กศน.อำเภอสหัสขันธ์จำนวน 1 แห่ง การส่งเสริมการรู้หนังสือไทย จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านสำหรับผู้ไม่รู้หนังสือและมอบสื่อ โครงการบ้านหนังสือชุมชนจำนวน 38 แห่ง โครงการห้องสมุดสำหรับชาวตลาดจำนวน 8 แห่ง โครงการห้องสมุดเคลื่อนที่ ร่วมจัดกิจกรรมกลุ่มสนใจ การทำขนมลูกชุบ กิจกรรม DIY การบูนแฟนซี กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน กิจกรรมระบายสี กิจกรรมหนังสือจิ๋ว และกิจกรรมส่งเสริมอาชีพ จำหน่ายผลิตภัณฑ์ของกลุ่มอาชีพ ณ โรงเรียนชุมชนน้ำเกลี้ยงกล่อมวิทยา ตำบลโนนน้ำเกลี้ยง โครงการห้องสมุดประชาชน จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน การเรียนรู้แบบออฟไลน์ และออนไลน์ ผ่านระบบเชื่อมโยงและแหล่งเรียนรู้ จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน และการเรียนรู้ออนไลน์ คลิปวิดีโอ ความรู้ออนไลน์ อีบุ๊ก และจดหมายข่าวออนไลน์ ผ่าน Facebook และแฟนเพจห้องสมุดประชาชนอำเภอสหัสขันธ์ และกศน.ตำบลทั้ง 8 แห่ง การส่งเสริมการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ร่วมจัดกิจกรรมส่งมอบความสุขเนื่องในวันเด็กแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช 2566 ณ เทศบาลตำบลนิคม และเทศบาลตำบลโนนบุรี อำเภอสหัสขันธ์ ร่วมงานวันครูอำเภอสหัสขันธ์ครั้งที่ 67 พุทธศักราช 2566 ณ หอประชุมโรงเรียนสหัสขันธ์ศึกษา อำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ ร่วมกิจกรรมจิตอาสาวันสำคัญของชาติ ร่วมบันทึก MOU กับส่วนราชการ กศน.อำเภอสหัสขันธ์ ขอจบรายงานผลการนิเทศภายในสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ขอขอบพระคุณค่ะ
แต่เดิมนั้นนา คำค้าถิ่นตั้งธานี